ซ้
สวัสดีครับเราอยู่กับช่อง Nerd Studio นะครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปนะครับสวรรค์ว่าดานะฮะ
ำเออต่อต่อ
ตอนนี้นะฮะเราก็จะพาไปดูเรื่อยๆตอนนี้ก็จะเป็นโรงแรม
มึงก็รีวิวหมองนี้ก็ตี เอาค่อยๆเด้อต
มันีที่ตัดผมเก่านะฮะตอนนี้บรรยากาศคนรอบๆข้างคนก็จะเยอะไปหมดนะเพราะคือแบบสถานที่แบบนี้ก็ให้ใส่แมสมาแต่พวกผมมึนนะฮะใส่แมสเอาแล้วกันอันนี้ก็เป็นคนนะฮะ
โอ้ดีๆแน่หรอกพี่
นี่นะฮะอันนี้ก็คือที่เขาให้เล่นนะฮะคือดื้อคือดื้อดื้ออันนี้คือไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำมันน่าจะรู้แล้วเดี๋ยวเราจะ
พวกผมมาเถื่อนนะไม่ใช่บาดีนะ
เราเราจะพาไปดูแบบดีๆกันนะฮะโอเคเราจะพามาฮะตะกล้องครับบุญยเช็คนะฮะเวลามีไม่มากนะ เดี๋ยวนี้ก็คือแปลงนาสามร้อยสามล้านไร่ของผมเองก็ผมเป็นคน สร้างมาอันนี้คือผมเข้าฟรีนะ ถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของที่นี่ผมไม่ต้องใส่แมสเข้ามาไม่ได้เพราะว่าพี่จอนก็เคารพผมหมดนะ อันนี้ก็
เข้าไปเข้าไปเฮ้า
อันนี้เขาก็มีที่ให้เข้านะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคือ
ทางด่าทาง
อันนี้คือมันเป็นทางเข้าที่สถานที่เดิมของเรา อันนี้ก็
นำเฮาตัวนั้นนำเฮาตัวนี้
อันนี้เราก็ไป หิวน้ำคอแห้งละ
เถื่อนนะครับเถื่อน
มีเหี้ยมีขนมเตาน้ำ
จะเข้าให้กินฟรีบ่เฮ้ย เอออีลีอีลีเขาให้กินฟรี โอ้นอ
ตอนนี้
โอ้
ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อันนี้ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศเซิร์ฟๆยามกลางเว็นนะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่ ไฮดรอลิกมากสามารถลุกเองยืนเองได้
นำมันนำเลย อีเศร้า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 
ผมไม่กล้านั่ง ก็ส่วนอันนี้ ก็เป็นที่ดูทีวีของผมเอง ก็ผมนั้นก็ต้องรีบทำคลิป นี่อันนี้ก็คือนางกระจิกนะ มาเลยครับท่านผู้ชมมันก็คือเป็นแบบ <coughs> มันก็เป็นแบบ อารมณ์แบบสมัย ยุคเก้าศูนย์เราคือลูกแปงนะ <laughs> ตอนนี้เรามาหนังกระติกยุคสองพันสิบแปดนะฮะ
โอ้สิบแปด
ว่าตอนนี้ เราเราก็จะ เราเราไม่ได้มาดีเรามาแบบเถื่อนแล้วเราคือเครื่องทำน้ำแข็งก้อนนะฮะ
แม่นบ่
อันนั้นคือ
โอ้ยมีฮอดเห็ด
ไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านเหมือนเดิม ตัวนี้เราเข้าไปถ่ายไม่ได้นะ มันมีคนอยู่ ว่าเรามาถึงตรงสระน้ำลึกประมาณสามร้อยเมตร เอาละ เอาแล้วก็คือ เราไปเจอมา หล่อมากเลยนะเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรไม่รู้นะครับว่าเป็นนาฬิกาของนาฬิกาอะไรไม่ ไม่ใช่กุชชี่ก็เป็นของอาดิดาส แต่เราก็เจอ สาว
ครับตะกองรุด มามามา
เอาแล้วก็คือในกระโปรงที่เราจะติดตัวนะอันนี้คือโคก โคก ทุย ไม่
โคละ
อ่ะมันค้าขี้กระถือแล้ว
เย่
เออตอนแรกเราคือว่า
โอ้ยมันคือไฟป่า
เขาน่าจะมาถ่ายคลิปไม่รู้ว่าช่องใครเดี๋ยวเราจะบอกว่า เดี๋ยวใส่ดาว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ จักรยาน สองล้อ
นั่งนั่งนั่ง
พ่อ
โบโบดับ ตัวเด็กผู้ใหญ่เขาออกไง
โอ้เศร้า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 
เองมา
อย่าอย่าอย่า
ไปต่อไปต่อไปต่อฮะ
มึงไงฮะ
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
มันตุก
ไปหลุนแนมให้ไปหลุนแนม
เออต้องใจดี ไปต่อเลย เราก็ ที่นี่สามารถเอาผู้สาวเข้ามาได้แต่มันไม่ดีเพราะว่ามันอาจจะตกว่าจะไม่เสร็จนะ เพราะว่า
มาทางนี้กัน
ใหม่ๆมันขู่ไม่ยานใหม่มันขู่ว่ะ ป้ากลัว
เฮ้ยขนมว่ะ
ตอนนี้ เราก็ได้ทำการ
นึกว่ามึงหนีเลย
อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะฮะเราไม่สามารถลงไปได้เพราะว่ามันลงยาก เบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดอะไร ความแบบยาว
ร้อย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 
เออเดี๋ยวเขาจะ
ต่อไปต่อไปต่อไปต่อ
เออเดี๋ยวเขาจะใส่ไว้กัน
ไปต่อไปต่อ
หรือเขาจะเฮ็ดไว้สิไปไป
เคยไปชื่อ
ไปไปพึ่งนะครับไปพึ่งเราไม่อยากไปต่อหรือต่อต่อ ห่อนปะ
เฮ้ยจะเข้าสามบาสามห้าเจ็ดพัน หมูหมูหมูไปจากหาหกพันไปเอาเข้าไป
แปดล้านซับ
โอ้โห
เก้าร้อยล้าน ไม่ใช่ตัว
ไปพูนพูน
นำเลยครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ เราก็จะเล่นน้ำให้เบิกกันน้ำมันก็ลึกประมาณร้อยล้านเมตร ยูทูบเบอร์อีก ตอนนี้ เราสาม
เฮ้ย
สามร้อยสิบเอ็ดซับ
ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่นบากาว
วัยรุ่นเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นโคตรโคตรตอนนี้ เราก็ได้ทำเสียงไอ้หมอ
เราก็จะไปเล่นชิงช้ากัน
แต่ตอนนี้ เราจะพาไปเล่นศีรษะกันตัวนั้นคือบันไดแต่เรามือ เจ็บ
โอ้คุณไม่เก็บหรอกครับ
โอ้
คือสิ่งด้านนี้ก็เป็นก็ไม่ได้ทำให้มาได้นะเสือกมัน บางมากเลย คือแบบต้องผมเท่านั้นถึงจะลากได้เพราะว่าผมคือเจ้าของที่นี่ คือ อันด้างเนี่ยยังเป็นของปลอมเลยก็ดูเอาผมรวยไม่รวย
กูไป โอ้ไม่ได้ซื้อของมา
ว่าผมก็อยากบอกตอนนี้ เออที่ท่องเที่ยวของผมก็ยังไม่เสร็จนะไปดูดูดูพาไปดูข้างหลังไป
เราจะไปต่อนะท่านผู้ชมนะเราไปต่อนะ
โอเคต่อเลย
เด้ อเด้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 อ
เราก็เถื่อนเลยอ่ะ
โอ้มึงจะเอาจอดมึงจะเอาป่ะ
เฮ้ยยังไงยังไง ถ้าคนไปนางแพร่มึงกูเอา
โอ้
เอามาได้ลูกที่เราลูกพี่
ตอนนี้เราเราเจอมนุษย์ที่กำลังลงไปนั่งแพ มีความพยายามสูง
เต็มมา อุ้ยบุ้งบุ้งมีสุขคนซ่า
แต่เรานะกูคิดว่าเราหล่อมากเลยนะ
โอ้ยสูกูบ้าแล้ว
ตอนนี้เกือบ
เขียน
เกือบของเราก็ไปเกือบกุซี่
ไอ้เนื้อบุ้งมีสุขคนซ่า
ที่ลายทหารอย่างดี ตอนนี้ ลงลงลงไปให้เบิ่งนะ ลงไปเบิ่งไป
ห่วย หรือเครื่องเล่นเลย โคตรเฟี้ยว
งาม งามมือกับพ่อได้เอาไปลองอธิบายยังมาก เอาขี่หมูไปสัตว์ละ มาฮะ ตัวนี้คือ ตอนนี้ยากุซี่ผมขาด ผมนั้น
ว่าต่อ
ผมนั้นเริ่มไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าที่นี่
ไอ้เหี้ยผู้สาว <laughs> ผู้สาวครับผู้สาว
ทำไมมันงามอย่างนี้
ไปไปต่อไปต่อ
ทำไมมันงามทำไมมันงาม
บักแตงโมซีนุ่ย
โอ้ยแม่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  ทำไม
จะกู
เขาเจาะใส่ห้นคุณเลยตัวนี้
ห่วย คนคุดก็บ้าตายละ มาต้นไม้หดไปเด็กดีเด็กดี
เดี๋ยวพี่ กดน้ำด้วย
เติมน้ำมันเติมน้ำมันดิเฮ้า <laughs> น้ำมันคนแรงเลยครับ น้ำมันอะไรครับเนี่ยน้ำมันอะไรครับ
น้ำมัน
แก๊สโซฮอล์น้ำมันพืชครับ
เฮ้ย นี่คือไฟฟ้าประจำโรงเลยครับ
เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊มวะ
ต่ำ
โอ้บีบแบบยาก เราออกมาบีบดู
มึงโทรได้อีหลีบอก
ว่าแต่ผมจะเจอเจน
<laughs> ว่าจะจะบอกอยู่
นี่แม่นอยู่ไอ้สัตว์ เอาออกมา
โอ้แมนยูอ่ะโอ้อะไรครับเนี่ยแมนย
โอ้บ่ไหวเลยู มันดู
ดูสิดูสิ
บ่ไหวเลย
เสือเราไม่ชอบเลยนะ
เอาไปไปเข้าไปต่อ
คือเป็นทีมกระจอกกระจอกนะ
หัวหัวหัว บ่ไหว
ไปต่อไปต่อเฮ้ย
ดูหัวจอจอกัน
ยังเดียว
เป็นยากระติก
อย่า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 
โอ้ย
เฮ้ย
มันมันเป็นยากระติก
ขึ้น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 เอาไปมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว หาคนนี้
แต่กล้องอยู่เองนะท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย
กูเลยเสียวพิ้วไปพุ่น
มันยังยืน
ก็ไม่กูนั่งตัวแล้วเองเรา
ไม่ได้กระติก
เขาก็สิ เขาก็สิ
ก้อนหินเนี่ยก้อนหินเนี่ยก้อนหิน
เขาก็สิ
นี่มันนี่มันนี่มันอย่ามึน
อ๋อหวยเอ้ย
คนคนกันอะไร
อ้าอ้า ไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
บ่มีบ่มี
ไปต่อไปต่อ
อันนี้ก็คือต้นกัญชาออกดอกเลยนะ
ตัวกระชากออกดอก
กูส่องเขาบินกันค่ะกว่า
ตัวกระชากออกดอก
นี่นี่มองให้ยังมา อุ้ยคุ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 ยเลือด
โอ้ อันนี้ก็คือควยยองนะควยยองนะ
ไปบังหมานั่นเด้อ
อย่าว่าเดี๋ยวเขาจะ
มันชื่อว่ายอง
เขาจะให้ได้นี่
เนี่ย
พี่เห็นบ่อ๋อ ห้าบาทมีจะบาทบ่
อะหมอ หมอ
ไม่ศูนย์
เอ้ยห้าบาทอยู่หันน่ะนี่
เอ้ยว่าไปบอบอบอ
ไหนฮาบา
เออเขาเขาบอกให้เขาบอกให้ไงคือเขาบอกมีเงินเอ้ยคุยเผือกมันได้ลูกเอ้ยอันนั้นคุย
อุ้ย
ไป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 
อู้ตัวแบบไง
หมอหมอหมอ
ไปไปมันโดนละ
ไปบังหมาปะ
เบิ่งคุยก่อน
คุยเบสตัวนี้ เบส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 
โง่
เฮ้ยกูว่าอันนี้ตัวผู้อันนั้นตัวแม่ปะไม่บ่
อืมเออพอมันไปดูด
ซีแมน
บายหัวเฮ้ยเขาแบบแหลม
เออ
กัดหมอ
เป๋าปะเนี่ย
เอาเอาเอาโอ้ยเหี้ยภาษา
เนี่ย เนี่ย
ก็จีก็จีว่าเรื่อง
โอเคก่อนเออ
ฮะ ไอ้เหี้ยเฟิร์สอ่ะ
มาละ
เอ้
บ่ยังบ่ยังบ่ยังเขาเดินกันอยู่เขาเดินกันอยู่
ย
เจอกันยังวะ
เออ
ไปวะ
บอก ดีๆ
เออเอาไป
ไปห้าบ
ไปไป
ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ่บ่บ่ไปปูนไปปูนไปปูนไปนาปุ่นเป็นไปนะ
ไปทางไหน
ไปเช้านานาปุ่นเอ้ยยางไปโหลดไปตายดอก ถึงตีเขาก็ดี
ครับ ไปห้องมันจัง เอฟซีครับ
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงครับ
ต่อให้ต่อ
เอาอีเน่ มามึงมากับใครดิ ขอโทษครับขอโทษครับ อันนั้นก็คือ
เอามามาเอามา
ว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ เพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับอย่าลืม